สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ ยัง ตอนนี้ แม่เพนพา เอฟ ซี มาเก็บบรรยากาศอยู่ที่ งานแข่งเรือ ประจำปีอยู่ที่บ้านโพลาดเมืองจอมเพชรแขวงหลวงพระบางเนาะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะเป็นที่ เป็นน้ำแม่น้ำเล็กน้อยๆเนาะเป็นน้ำห้วย แต่ว่าเพิ่นกั้นฝายเนาะ พระเจ้าแข่งทุกปีค่ะอยู่นี่ ปีนี้ก็ได้มีโอกาสมาเบิ่งนำเพิ่น พาคำแพงมา ฝั่งโน้น เสียงอาจจะดังเด้อเนาะสั่งเสียงอาจจะดังรบกวนค่ะ หาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่ง แข่งเรือ พุ่นค่ะ พุ่นบอลตั้งข้างบนเนาะ บอลตั้งแข่งข้างบน แล้วก็ ลงไปก็จะเป็นข้างล่าง เส้นชัย ชาวน้อยเยอะแยะ คำแพง ห้อยห่านั่น มันมาห้อย ก็จะประมาณนี้แน่แหละเนาะหน่อยนึงเนาะค่ะ เสียงเพลงก็อาจจะดังแน่เนาะ เสียงซับ ก็อยู่ในงานมันก็จะประมาณนี้ล่ะ ไปก็ไปวะ ทางนั้นมันมีโฮมเนาะ ทางนั้นมันมีโฮมไปทางนั้นก็ได้ แต่ว่าคนหลาย อืมไปขามครัวพุ่นล่ะ จ้าลูก ร้อนไหมไม่มีหมวกเลยเดี๋ยวแม่ซื้อหมวกให้ พี่ก็ไม่มีหมวกน้องก็ไม่มีหมวกเอออุ้มมาน้องหน่อย น้องน้ำฝนน่ะนะ น้องสาวของน้ำฝน นั่นเป็นแม่ของน้ำฝนเนาะที่เจียน้องหน่อยนะ อ่าบรรยากาศมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านแม่เพ่นเองค่ะเนาะขี่มากับประมาณสองสามโลค่ะมาที่นี่จากบ้านมานี่สองโลสามโลเนาะ คนหลายอยู่เนาะ เอาเนาะไปเพ่นเก่าบรรยากาศที่การแข่งเรือเนาะค่ะอยู่ที่บ้านโพลาดเนาะมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องเนาะเอาบรรยากาศมาฝากแล้วกันมาเบิ่งตัวเลขนำกันต่อค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ มาเบิ่งผลลาวพัฒนาวันที่ห้ามีนาคมสองห้าหกเจ็ด เอ่อเมษายนเนาะค่ะสองห้าหกเจ็ดกันต่อนะคะ เอฟ ซี เมื่อวานนี้ผลลาวพัฒนาเลขหกตัวออกสองเจ็ดหกแปดศูนย์สี่ แล้วก็ห้าตัวหกเจ็ดแปดศูนย์สี่ สี่ตัวหกแปดศูนย์สี่ สามตัวบนแปดศูนย์สี่ สองตัวบนศูนย์สี่ และสองตัวล่างหกแปด อะไรลูก
แม่แม่กัดหน่อย แม่แม่กัดหน่อย
ทำยังไงทำยังไง
กัด
แม่แม่สั่งน้อยโอ้โอ้ทำดีๆทำดีๆจ้าแม่ก่อน จ้า ไปเอาไปกับพี่นิ้งพี่นิ้งเอาให้น้องหน่อยปะ แม่ทำงานอยู่คุณแม่แม่ตังน้อยแม่แม่ตังน้อย นะคะ กำแพงแกงส้ม นี่เนาะ เซียนโคราชให้มาเก้ากับสี่ลาวพัฒนาเมื่อวานนี้จับคู่เขาที่ สี่ศูนย์หรือว่าศูนย์สี่ตกกลับเนาะ บน ของเซียนโคราชเข้ามาแล้วสองงวดงวดที่แล้วก็เข้าที่ หนึ่งเก้าตรงๆเนาะงวดนี้ออกตกกลับสี่ศูนย์ค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ให้วิ่งลูดสี่กับสามมาที่สี่จับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนของพี่พหัสให้สามเม็ดเดียวบอเขาเนาะ หลุดไปแล้วลาวพัฒนาวิ่งลูดหลุดแล้วเนาะ ส่วนผลฮานอยมาเบิ่งผลฮานอยกันต่อ ผลฮานอยเมื่อวานนี้นอยพิเศษบนออกสามเก้าสอง ล่างออกเจ็ดสอง ส่วนนอยปกติบนออกหกหกหก แปดโถเบิ้ลกับเบิ้ลคักเบิ้ลแน่เนาะค่ะ เอฟ ซี แล้วก็ล่างเก้าสองนี่ค่ะ นอย วี ไอ พี บนออกศูนย์สี่สามล่างออกสี่แปดเนาะนี่ค่ะ มาเบิ่งค่ะ ว่าเซียนใดเขาเน่บ่เขาเน่เนาะ ของพี่พหัสค่ะเจ้าแรกศูนย์กับแปดมาที่แปดจับคู่เขาที่แปดสี่หรือว่าสี่แปดนอย วี ไอ พี เนาะค่ะเข้าหนึ่งนอยเนาะของพี่พหัสเกือบ เกือบหลุดเนาะค่ะ เข้าหนึ่งนอยค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ให้ วิ่งลูดบนล่างสามกับสี่ตัววิ่งตัวลูดก็เข้าทั้งสองตัวเนาะ จับคู่เข่าที่สามสี่น้อยเดียวค่ะเนาะสี่สามสามสี่ค่ะ เข้านอย วี ไอ พี น้อยเดียวคือกันเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ ส่วนของเซียนโคราชให้วิ่งลูดสองกับเก้า ตัววิ่งตัวลูดมาทั้งสองตัวมาด้วยกันเนาะค่ะก็คือสองเก้า หรือว่าเก้าสองเนาะออกนอยพิเศษและนอยปกติค่ะเนาะ นี่ค่ะ สองเก้าเก้าสองออกนอยพิเศษกับนอยปกติค่ะเข้าสองนอยเนาะค่ะของเซียนโคราชเข้าทั้งฮานอยและลาวพัฒนาเลย เอาได้เบิ่งผลฮานอยกับลาวพัฒนากันแล้วก็มาเบิ่งต่อแนวทางของวันที่หกกันเลยค่ะเพราะว่าได้มาแล้วเนาะวันนี้ มาเบิ่งต่อแนวทางฮานอยวันที่หก เมษายนสองห้าหกเจ็ดค่ะมื้อนี้วันที่หกแล้วเนาะ พี่พหัสให้วิ่งลูดบนล่างค่ะ หกกับหนึ่งค่ะหกกับหนึ่งเล่นได้สามน้อยเนาะค่ะเพราะว่า มีหลายๆคนถามมาคือบ่เน้นเล่นอ่าฮานอยหยังแน่อันนี้เล่นได้ทั้งสามน้อยเนาะค่ะ ผู้ใดบางคนเขาเจ้าก็เอาไปเล่นอีหยังก็หลายๆอันเนาะแม่เพ็ญก็บ่ฮู้เพิ่นว่าขอเร็วๆแหน่ของสามเซียนน่ะจะได้เอาไปเล่นอิหยังอิหยังแม่เพ็ญก็บ่เข้าใจคือกัน เพิ่นเล่นหลายอย่างเนาะ วันนี้พี่พหัสให้วิ่งลูดบนล่างหกกับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หกรองหนึ่งจับคู่หกศูนย์หกหนึ่งหกห้า แล้วก็ หกสาม เออขอโทษหกเจ็ดเนาะค่ะตาลายติบอก กะหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเน้นที่หกศูนย์หกหนึ่งหกห้าหกเจ็ดค่ะนี่ค่ะแนวทางฮานอยของพี่พหัสวันนี้วิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับหกตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หกจับคู่ให้หกศูนย์หกหนึ่งหกห้าหกเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเน้นที่หกศูนย์หกหนึ่งหกห้าแล้วก็หกเจ็ดค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อกันค่ะ มาต่อของเซียนโคราชเนาะวันนี้เซียนโคราชให้มาวิ่งลูดสี่กับแปดค่ะตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สี่รองแปดจับคู่ให้สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่แปดสี่เก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดเก้าค่ะ เน้นไปที่สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่แปดแล้วก็สี่เก้าเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะ แนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนโคราชให้วิ่งลูดบนล่างสี่กับแปดตัววิ่งตัวลูดก็เน้นที่สี่รองแปดจับคู่สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่แปดสี่เก้า แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดเก้าเน้นที่สี่ศู นย์ สี่หนึ่ง แล้วก็ สี่แปด สี่เก้า ค่ะ ได้ของพี่พหัสและเซียนโคราชแล้วเนาะไปต่อค่ะ เซียนเชียงใหม่ค่ะ ฮานอยของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับเก้าตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองเก้าค่ะ จับคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งเก้า แล้วก็เก้าศูนย์เก้าสองเก้าแปดเก้าสี่เน้นที่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับเก้าตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองเก้าจับคู่ให้หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแล้วก็เก้าศูนย์เก้าสองเก้าแปดเก้าสี่เนาะเน้นที่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งแปดและหนึ่งเก้าเด้อค่ะ เอฟ ซี เอาได้แล้วเนาะมาแคปหน้าจอนำกันค่ะของสามเซียนวันนี้ฮานอยแม่นๆ อย่าพลาดชมเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนด้วยเนาะ สิ่งใดที่แม่เพนเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องแม่เพนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษไปนำค่ะ เอฟ ซี ก็เบิ่งซอยแม่เพนแหน่เนาะแล้วก็ มีหยังบ่ถูกแล้วก็ตักเตือนมาได้ค่ะทางคอมเมนต์เนาะบอกมาได้ค่ะแม่เพนจะได้ปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับปรุงใหม่ค่ะ เอาคลิปนี้แม่เพ่นได้ตัวเลขสามเซียนมาฝากแล้วแม่เพ่นก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนนะคะ หยิบจับของเซียนใดอาจารย์ใด คู่ใดไปซื้อก็ขอให้ถืกกันหมดทุกคนเด้อค่ะ เอาคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าค่ะ